ลุงข้างบ้าน
สวัสดีทุกคนนะครับพบกับช่องลุงข้างบ้านและวันนี้ผมจะมาพูดถึงตัวละครในเรื่องพรหมลิขิตที่มีชีวิตอยู่จริงในประวัติศาสตร์ ในคลิปนี้ผมจะพูดถึงพระยาโกษาธิบดีจีนตั้งแต่ยุคเรืองอำนาจไปจนถึงการถูกประหารคาผ้าเหลือง มาติดตามรับฟังกันได้เลยครับ หลังจากสมเด็จพระเพทราชาขึ้นครองราชย์ในปีพุทธศักราช 2231 พระองค์ได้ขับไล่กำลังทหารฝรั่งเศสออกไปจากกรุงศรีอยุธยาจนหมด ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างกรุงศรีอยุธยากับฝรั่งเศสสิ้นสุดลงตั้งแต่นั้นมา จากนั้นในสมัยสมเด็จพระเพทราชาและพระเจ้าเสือ ได้มีการส่งราชทูตไปเจริญทางพระราชมัยตรีกับประเทศจีนถึง4ครั้ง ทำให้การค้าขายระหว่างสยามกับจีนขยายตัวขึ้นอย่างมาก ในปีพุทธศักราช 2243 สมเด็จพระเพทราชาจึงได้แต่งตั้งชาวจีนเป็นผู้ควบคุมดูแลพระคลังเป็นครั้งแรก และให้ยศเป็น พระยาโกษาธิบดีจีน ควบคุมการค้าทั้งภายในและต่างประเทศ ซึ่งเป็นตำแหน่งสำคัญที่ถูกพูดถึงในละครเรื่องพรหมลิขิตอีกด้วยครับ ต่อมาเป็นประวัติพระยาโกษาธิบดีจีนหรือออกญาโกษาธิบดีจีนที่มีอยู่จริงในประวัติศาสตร์จากละครเรื่องพรหมลิขิตนะครับ พระยาโกษาธิบดีจีนเป็นชาวฮกเกี้ยนชนเผ่าทางใต้ของจีนอพยพมายังสยาม ได้เป็นขุนนางคนสำคัญในตำแหน่งเสนาบดีกรมพระคลัง โดยพระยาโกษาธิบดีจีนคนนี้ถูกแต่งตั้งในรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าเสือ และมีอิทธิพลอย่างมากในสมัยสมเด็จพระเจ้าท้ายสระ พระยาโกษาธิบดีจีนจะรับผิดชอบงานราชการที่เกี่ยวกับพระคลังสินค้า ติดต่อค้าขายทั้งในราชสำนัก รวมไปถึงการค้ากับต่างประเทศ พระเจ้าท้ายสระได้มอบงานราชการบ้านเมืองส่วนใหญ่ให้ออกญาโกษาธิบดีจีนเป็นคนจัดการ ทั้งยังได้ดูแลหัวเมืองฝ่ายใต้และหัวเมืองชายทะเลตะวันออก ซึ่งครอบคลุมเมืองท่าทางทะเลทั้งหมดของอาณาจักร ทำให้สามารถแสวงหาผลประโยชน์จากการค้าได้มาก จึงเป็นตำแหน่งที่มีอิทธิพลสูง ทำให้ในยุคนั้นมีการแต่งตั้งคนจีนเข้ามารับราชการ ในตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับการค้าขายเป็นจำนวนมาก เรียกได้ว่าสามารถควบรวมการค้าของชาวสยามในเวลานั้นเอาไว้ จดหมายเหตุที่บันทึกไว้ได้กล่าวว่า สำเภาจากเมืองจีนมาเทียบท่าที่กรุงศรีอยุธยาเฉลี่ยปีละ 18 ลำทุกปี ทำให้การค้าขายระหว่างไทยกับจีนแน่นแฟ้นขึ้นอย่างมาก ครั้งหนึ่ง พระยาโกษาธิบดีจีน ได้รับพระราชโองการให้เป็นแม่ทัพเรือไปตีเมืองพุทธไทยมาศของกัมพูชา แต่เขาไม่สันทัดในการทำสงคราม จึงถูกกองทัพยวนและเขมร ตีแตกพ่ายกลับมา แต่ด้วยบารมีและการเป็นคนโปรด จึงถูกสมเด็จพระเจ้าไทยสะ ลงโทษเพียงแค่งดใช้อาวุธปืน ลูกกระสุน และดินประสิว แล้วจุดเปลี่ยนชีวิตของพระยาโกษาธิบดีจีนก็มาถึง เมื่อพระเจ้าท้ายสระใกล้จะสวรรคต กลับตัดสินพระทัยยกราชสมบัติให้แก่เจ้าฟ้านเรน พระราชโอรสองค์ใหญ่ แต่เจ้าฟ้านเรนไม่รับสืบราชสมบัติ พระเจ้าท้ายสระ จึงยกราชสมบัติให้แก่เจ้าฟ้าอภัย พระราชโอรสองค์รองแทน เป็นเหตุให้กรมพระราชวังบวรทรงไม่พอพระทัยเป็นอย่างมาก เจ้าฟ้าพรที่มีศักดิ์เป็นอา และเจ้าฟ้าอภัยที่มีศักดิ์เป็นหลาน จึงเตรียมทำสงครามแย่งชิงราชบัลลังก์กันทันที โดยฝั่งเจ้าฟ้าอภัยโปรดให้ข้าราชการวังหลวงตั้งค่ายอยู่รอบประตูพระนคร ส่วนเจ้าฟ้าพรตั้งค่ายฟากคลองฝั่งตะวันออก เตรียมพร้อมที่จะทำสงคราม ส่วนพระยาโกษาธิบดีจีนนั้น เลือกที่จะสนับสนุนฝ่ายเจ้าฟ้าอภัยเต็มตัว เมื่อสมเด็จพระเจ้าไทยสะสวรรคต เจ้าฟ้าอภัยกับเจ้าฟ้าปรเมศพระอนุชา ก็ได้เปิดศึกสู้รบกับกรมพระราชวังบวร จนกลายเป็นสงครามกลางเมือง กินระยะเวลาไม่ต่ำกว่า1 ปี เมื่อฝ่ายทหารวังหลวงพ่ายให้กับฝ่ายวังหน้าอยู่หลายครั้ง เจ้าฟ้าอภัยและเจ้าฟ้าปรเมศที่หวาดกลัว รีบเก็บพระราชทรัพย์ แล้วเสด็จหนีไปหลบในป่าอยู่7 วัน จึงถูกขุนศึกของกรมพระราชวังบวรล้อมจับตัวได้ ทำให้เจ้าฟ้าอภัยและเจ้าฟ้าปรเมศ ถูกประหารชีวิตด้วยท่อนจันทร์ จากนั้นกรมพระราชวังบวร ได้ทำการกวาดล้างคนของฝ่ายเจ้าฟ้าอภัยจนหมด พระยาโกษาธิบดีจีนที่กลัวตาย จึงหนีราชภัยจากกษัตริย์พระองค์ใหม่ด้วยการออกบวช เพราะหวังว่าผ้าเหลืองจะสามารถช่วยชีวิตตนเองเอาไว้ได้ กรมพระราชวังบวรได้ส่งชาวมลายู30 คนไปจับกุมตัว แต่พระยาโกษาธิบดีจีนไม่ยอมสึก จึงถูกสังหารคาผ้าเหลือง หลังจากนั้นความสัมพันธ์ระหว่างชาวสยามและชาวจีนในสมัยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศก็แย่ลงตามลำดับ จนเป็นเหตุทำให้ชุมชนชาวฮกเกี้ยนที่ใหญ่ที่สุดในพระนครราว300คนก่อกบฏ เรียกว่ากบฏจีนกาย บุกพระราชวังหลวงในขณะที่พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศไม่อยู่ในพระนคร ประมุขมิซังสยามระบุว่า ชาวจีนเหล่านี้มีจุดประสงค์ถึงขั้นตั้งพระเจ้าแผ่นดินองค์ใหม่ ที่จะให้คุณแก่พวกตนมากขึ้น แต่เมื่อพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเสด็จกลับมาก็ถูกปราบปรามได้สำเร็จ ในคลิปต่อไปจะเป็นตัวละครหรือเหตุการณ์ใดจากเรื่องพรหมลิขิตที่มีชีวิตอยู่จริงในประวัติศาสตร์ ฝากกดติดตามรับชมกันด้วยนะครับ
สุดท้ายนี้ลุงข้างบ้านขอขอบคุณทุกคนที่รับชมกันจนจบคลิป และฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆจากช่องเรากันด้วยนะครับ